สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณนัท
มาแล้วเนี่ย
ได้ไงเนี่ยคุณนัทเนี่ย
เฮ้ย มาไงเนี่ย
แล้วคนนอนก็ไปเลย
ผมบอกว่าจะกินมังสวิรัติห้าวันครับ
เหรอคุณยี่สิบเอ็ดเหรอ
จริง ไม่บอกว่าถ้าติดอะจะกินมังสวิรัติห้าวัน
ของคุณเลขที่เท่าไหร่
ไม่รู้ยี่สิบเอ็ดไหม
ใช่ของคุณนัทเป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะเรียกได้ว่า
ไอ้ฟิลเตอร์มันแย่มากไหมอะดาราสาวนะ
ตัวแย่มากเลย
ดาราสาวนะคะ
ได้อยู่เนาะ นุกนุกนุก
ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยอย่าคุณอย่าแกล้งผมสิผมก็ไปแซวคุณแล้วใน TikTok น่ะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แมนสะพายคนสวยสวัสดีนะคะ
คุณคอนอคอร์ปอเรชั่นอีกแล้ว
เนี่ยเเขาพูดคนสวยแล้วทำท่ายิ้มและอารมณ์ดีใส่เขา
ไม่ใช่
ไม่ปายต้องอ่อนโยนต่อคุณนัทแล้วในจุดเนี้ย
ผมผมรัก นอนนอน
ปายต้องอ่อนโยนเพราะทัวร์ลงไม่หยุด
อะไร
ไม่น่าเชื่อเลยว่ะ
ปายต้อง
ว่าคุณนัทจะได้มาคุยกับพวกเรา
ทำไม ก็แบบพรหมลิขิตเอยอะไรเอยหรือเปล่าของดาราสาว
ฮะ
ไม่เดี๋ยวผมขอพูดขอพูดจริงจังจริงจังเลยวันนี้มาจริงจังเลยนะ ก็เหมือนที่นัทพูดกับนุกกับปายนั่นแหละตลอด <laughs> ก็คือแบบว่าเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่ทุกคนต้องการไม่ได้ต้องการอะไรเลยแต่ว่าอยากให้คุณน่ะมีความสุขในทุกๆวัน คือถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีความสุขคนอื่นเขาก็ไม่มีความสุขคุณไม่สามารถไปส่งความสุขให้คนอื่นได้คุณเข้าใจไหม ก็คือขอให้อย่าเจ็บปวดกับอะไรอีกต่อไปแล้วก็ขอให้ไม่มีอะไรมาทำร้ายคุณได้เลยทั้งกายทั้งใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะว่า ทุกคนแบบว่า เหนือสิ่งอื่นใดคืออยากให้คุณมีความสุขนั่นแหละถึงแม้ว่าจะแกล้งจะเล่นจะอะไรต่างๆก็คือ หวังว่าให้มีความสุขตลอดไปนะ
แกล้งแต่ก็รักก็พูดสิ
ไม่พูดเพราะเป็นดารา
เนี่ย
พูดสิ
สาวคุณพูดก่อนสิ
อ่ะ
คุณนัทคะแบบไม่มีแล้วนะคุณนัทคะมีแต่คุณนัทอย่างเงี้ย
ก็รักแหละ รักคนนั้นนะครับ
คุณคุณนัทว่า
คิมิโนโตะปะ
ว่าคุณจะเขินอะไรเนี่ย
คิมิโนโตะนี่เกิดอีก
ให้แต่ว่า ว่าตุ๊กตาตัวนั้นอ่ะผมเอา ยัดใส่ จุกกระแลผมแล้วนะ
มีคนถามเยอะมากบอกว่าคุณนัทกลิ่นเป็นยังไงนะบอกว่าให้ภาพมาเล่าเรื่องแล้วกัน
คุณนะตรงนั้นอ่ะตรงหัวมันอ่ะตรงหัวมันอ่ะผมเอาใส่จริงๆเออผมเอาใส่เลยผมเอาใส่เลย
นี่คุณไปทำอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่ไงนุกเปิดถุงมามันแบบ บางทีมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะคนเรามันคลั่งรักอ่ะ
เธอแกล้งฉัน
ไม่คุยกับเมนสะรักเมนสะพ้ายด้วยไปก็รู้ใช่ไหมถึงแม้ว่าจะแกล้งกัน
ไม่
โอ
คุณคุณคอ้น้องคอร์ปอเรชั่น
ย
คุณชอบแกล้งผม
คุณขอบคุณนัทครับขอบคุณนัทครับหวานหวานหนึ่งทีได้ไหม
ครับคุณนะคะสิ
คุณนะคะอะไร
เอานะครับ คุณนะคะ
คุณนะ
ขาบอกว่ารักนะคะคุณนัท
คุณนัทครับไม่รักคุณนัทนะ
ค่
เอา
รักคุณนัทนะ อี
เออ
เย้
นุกอะ
และขออนุญาตกริ๊งกริ๊งกริ๊งค่ะ
ขอขอหนึ่งคำได้ไหมคะ
ได้ได้เลยค่ะ
คุณนัทครับรักคุณนัทนะคะ
นัทครับนุกรักคุณนัทนะรักที่สุดในโลกเลย
เดี๋ยวผมจะไปกินมังสวิรัติให้ห้าวันนะ
เย้นะคะ
บนบานศาลกล่าวตลอด
ขอบคุณคุณนัทมากๆเลยนะค
เอาสตอรี่ให้ดูด้วยนะต้องกิน
คุณ
ะ
จริงๆนะ
ค่ะคุณปานินปาทอง
ใช่
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณเหมือนกันเช่นกันนะคะคุณนัทนะคะเอ
อ่าขอบคุณปลาทอง
อ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวคุณนัท